นี่ครับเหล็ก2เส้นนะครับฐานล่างเป็นเหล็กกลม เหล็ก2x1นะครับ กับแป๊บเหล็กแป๊บเหล็กนิ้วหนึ่งนะครับเหล็กกลม ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ1.80 เมตรนะครับใส่ลงใส่ล้อเข้าไป1.90 เมตรนะครับ สูงนะครับ ครับ1.70 เมตร 80ประมาณ1.80 เมตรได้นะครับ นี่ครับสั่งทำเหล็ก2เส้นนะครับ ก็หมดพอดีครับ2เส้นเส้นละ6 เมตร นะครับจะค้ำที่อื่นก็ไม่ได้นี่ก็ อันนี้ก็เป็นตัวเสริมแล้วนะครับเนี่ยเป็นเหล็กเศษที่บ้านมาเสริมใส่นะครับ แต่เหล็ก2เส้นนี่ไม่พอนะครับ เตรียมใส่ลงใส่ล้อให้ด้วยนะครับ ใส่ล้อด้วยครับมีล้อด้วยล้อเข็น นะครับนี่ รับประกันนะครับ ข้างบนนี่60ข้างล่างนี่70นะครับฐาน ล้อฐานอะไรนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับพ่นสีเรียบร้อย ราคาก็หลักพันนะครับหลักพันอยู่แล้วล่ะ ถ้าไปสั่งที่ก็หลักพันอยู่แล้วครับแบบนี้ แข็งแรงครับรับประกันครับ รับประกันแข็งแรง นี่ครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปีนให้ดู ว่ามันแข็งแรงขนาดไหน รับประกันนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ แล้วผมจะแขวนโหนให้ดูนะครับ ว่าเขาแข็งแรง แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับนะ ประมาณนี้ไม่มีใครถือกล้องให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่รับประกันครับดูครับ นะครับ สบายสบายเลยครับน้ำหนัก60 50 60นะครับ รับประกันนะครับ รับประกันได้ครับน้ำหนักผม55นะครับ ผมรับประกันให้เลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับขอบคุณมาก นะครับมันเป็นสั่งทำนะครับไม่ได้เลียนแบบใครครับสั่งทำ ครับ ชอบแบบไหนก็สั่งทำแบบนั้น นี่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับฝากช่องเลยนะครับสมใจคิดนะครับ สมใจคิด Channal นะครับโอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ